พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง พอกันที สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ก็ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ขอให้พระคุณความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า จงเป็นของคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่รักในการศึกษาพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่แสวงหาการเติมเต็มชีวิตฝ่ายวิญญาณของท่านด้วยการศึกษาพระคำของพระเจ้าในทุกรูปแบบนะครับ ทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวนะครับนอกจากจะมีโอกาสในการดูแลเอาใจใส่เลี้ยงดูลูกๆในโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์แล้ว พันธกิจหลักอีกประการหนึ่งที่เราได้กระทำอย่างต่อเนื่องมาช้านานหลายปีแล้วนั่นก็คือพันธกิจในการผลิตรายการนะครับซึ่งเราถือว่าเป็นรายการที่จะเสริมสร้างความเข้าใจการเสวนาการพูดคุย ในมุมมอง ต่างๆอีกหลายๆมุมนะครับที่อาจจะพูดถึงว่าไม่ค่อยเน้นในเรื่องศาสนศาสตร์แต่พูดถึงเรื่องความเป็นจริงที่เราสัมผัสได้แตะต้องได้ในชีวิตของเราที่มนุษย์ที่คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งน่าจะคิดแล้วก็น่าจะมองในมุมนี้นะครับเพราะว่าถ้าบางครั้งเรามองในมุมของศาสนศาสตร์มองในเรื่องของทฤษฎีอย่างขั้นสูงก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าเราอาจจะไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ลึกซึ้งในส่วนที่เราต้องการอยากจะสื่อสารนะครับดังนั้นรายการของเราจึงถือได้ว่าขอเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่จะ เสริมให้คุณผู้ฟังได้ฟังแล้วก็ได้มีมุมมองกล้าคิด ต่อพระวจนะธรรมของพระเจ้าต่อเหตุการณ์ต่อสถานการณ์หรือต่อชีวิตของตัวเรื่องใน พระคัมภีร์แต่ละตอนที่เราศึกษากันนะครับว่าเอ๊ะทำไมเนาะคนของพระเจ้าในสมัยนั้นขนาด ได้รับการสัมผัสจากพระเจ้าโดยตรงขนาดนั้นพระเจ้าสำแดงกับเขาขนาดนั้นเนี่ยทำไมเขาก็ยังแหกคอกว่ากันอย่างนี้นะครับทำไมปฏิเสธพระเจ้าได้ก็น่าสนใจก็เลยน่าจะเป็นมุมที่ผมเชื่อว่ามีพี่น้องมีผู้รับใช้มากมายไม่ค่อยอยากจะนำมาพูดในมุมนี้เพราะว่ามันอาจจะเสียหายต่อชื่อเสียงของผู้รับใช้พระเจ้าหากว่า เรามาพูดในมุมที่อาจจะทำให้คนเข้าใจคลาดเคลื่อนเข้าใจผิดนะครับแต่ในมุมนี้เนื่องจากว่าผมไม่มีชื่อเสียงอะไรและไม่มีความสำคัญอะไรในมุมของศาสนศาสตร์ไม่ได้มีส่วนในเรื่องของสถาบันพระคริสตธรรมในสถาบันหรือในการสร้างบทความอะไรต่างๆมากมายผมก็มองในมุมของคนธรรมดาคนหนึ่งแล้วก็นำมาพูดให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันว่า ผมคิดอย่างนี้นะครับและผมเชื่อว่าคนอีกจำนวนไม่น้อยที่น่าจะคิดเหมือนผมในบางมุมด้วยก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราได้เห็นว่าแท้ที่จริงทุกคนในสมัยใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นยุคพันปี สองพันปีที่แล้วหรือยุคนี้ปัจจุบันนี้หรืออาจจะเป็นยุคในอนาคตด้วยซ้ำไป ก็น่าจะมีความคิดพื้นฐานบางความคิด ไม่แตกต่างคลาดเคลื่อนไปจากกันมากนักนะครับก็จะเป็นสิ่งที่เรานำมาคิดว่าถ้าเป็นเราอยู่ในเหตุการณ์เมื่อ สองพัน ปีเราจะทำหน้าอย่างไงเราจะมีท่าทีตอบสนอง ต่อพันธกิจของพระเจ้าที่เราได้รับมอบหมาย หรือในพระคัมภีร์ก็จะบอกว่าการเจิมตั้งการสวมทับด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านั้นจะเราจะมีท่าทีอย่างไรหรือเมื่อถูกถอดเมื่อพระเจ้าได้ให้พระวิญญาณของพระเจ้าออกไปจากเราถ้าเราเป็นเหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตกาลอย่างเช่นเรื่องราวที่เราศึกษากันในช่วงนี้นะครับเป็นเรื่องราวในพระคำหนึ่งซามูเอลนะครับซึ่งก็แน่นอนพูดถึงเรื่องของกษัตริย์องค์แรกของอิสราเอล คือกษัตริย์ซาอูลนะครับได้รับการแต่งตั้งขึ้นมาจากการที่คนอิสราเอลต้องการอยากจะมีผู้นำ และเขาก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งตระกูลในครอบครัวของเขาก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรไม่ได้มีบทบาทอะไรในท่ามกลางกลุ่มของพี่น้องในอิสราเอลทั้งหลายนะครับไม่ค่อยมีชื่อเสียงไม่ค่อยมีความสำคัญอะไร แต่พระเจ้าก็เลือกสรรเขาขึ้นมาให้เป็นกษัตริย์และเมื่อถึงเวลาหนึ่งพระเจ้าก็ถอดถอนเขาออกจากการเป็นกษัตริย์นะครับและเราก็จะเห็นท่าทีวิถีชีวิตของท่านว่าหลังจากที่ได้รับการถูกถอดถอนเป็นอย่างไรแล้วก็คิดถึงว่าเอ๊ะถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์ที่ถูกถอดถอนแบบนั้นเราจะเป็นบ้าขนาดนั้นไหมเราจะเครียดไหมเราจะทำอย่างไรเราจะวางตัวยังไงเราอาจจะเผลอๆบางทีเราอาจจะ ทำสิ่งที่เลวร้ายโหดร้ายมากกว่าซาอูลหรือเปล่าหรือเราจะทำในสิ่งที่ดีกว่าซาอูลหรือเปล่าเราจะลงจากบัลลังก์ลงจากเก้าอี้อย่าง เรียบๆอย่างมีเกียรติอย่างน่ารักงดงามดีกว่าหรือเปล่าอันนี้เป็นมุมมองที่เราคิดได้ทั้งหมดแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นการศึกษาพระคัมภีร์ในระดับไหนก็ตามนะครับเขาก็จะมีสมมุติฐานหรืออาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรมีความคิดมีคำถามมีโจทย์ตั้งเอาไว้ว่าทำไมจึงเป็นอย่างนั้นและก็ศึกษาหาข้อมูลเพื่อที่จะมีคำตอบในการ ตอบคำถามที่เราต้องการอยากจะรู้นะครับดังนั้นจึงไม่แปลกที่เราสามารถที่จะคิดได้ในทุกมุมแต่ถามว่าเราไม่ได้มีความคิดที่จะทำให้มันเกิดความเพี้ยนหรือทำให้หลักความเชื่อต้องมัวหมองต้องผิดไปจากพระวจนะของพระเจ้าเพียงแค่ว่าใส่อารมณ์ความรู้สึกของเราเข้าไปถ้าเราเป็นอย่างนั้นเราจะทำอย่างไรเช่นเดียวกันกับชีวิตของดาวิดนะครับเป็นเด็กน้อยเด็กหนุ่มน่ารักในพระคัมภีร์บอกเป็นเด็กหนุ่มรูปงามนะครับแล้วก็อาจจะมีความอ่อนแอในทีในมุมหนึ่งที่พ่อแม่ก็ยังไม่ค่อยอยากจะให้ความสำคัญแต่เมื่อพระเจ้าได้ทรงเจิมตั้งไว้เป็นกษัตริย์ท่านก็ได้รับการทรงนำเร้าใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กระทำหลายสิ่งหลายอย่างมากมายเพื่อที่จะช่วยให้คนอิสราเอลนั้นได้รับการปลดปล่อยพ้นจากเงื้อมือของชาวฟิลิสเตียพ้นจากสงครามต่างๆนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามกว่าที่ดาวิดจะได้ครองตำแหน่งก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่รายการของเรานำเสนอบทเรียนต่างๆก็จะถามเป็นนัยยะให้เราคิดนะครับไม่ได้พูดถึงอะไรที่มันไกลเกินตัวเกินไปที่เราจับต้องไม่ได้ในมุมหนึ่งนะครับซึ่งก็อาจจะขอเป็นอนุญาตเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคุณผู้ฟังที่จะช่วยให้ท่านได้มีโอกาสฟังพระวจนะธรรมของพระเจ้าเพราะว่ารายการของเราก็จะไม่ได้เน้นเป็นเหมือนคำเทศนาการฟื้นฟูการเร้าใจให้มีการกลับใจใหม่หรืออะไรต่างๆแต่เราก็จะมาพูดคุยกันสนทนากันเหมือนกับการพูดคุยในรายการวิทยุในการได้มีข้อคิดขึ้นมาให้คุณผู้ฟังได้มีโอกาสแตกประเด็นแล้วก็มีมุมมองไปพร้อมๆกันกับสิ่งที่เราได้พูดคุยกันและแน่นอนว่าเนื้อหาหลักของรายการของเรานั้นก็มาจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันจากองค์กรคริสตธรรมสัมพันธ์นะครับซึ่งเราก็จะยึดพระคำของพระเจ้าเนื้อหาหลักๆจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันมาเป็นเค้าโครงของรายการของเราเพื่อที่จะให้เราอยู่ในกรอบและก็จะไม่ออกไปนอกประเด็นนะครับ คุณผู้ฟังครับเมื่อตอนที่แล้วเราได้ศึกษากันในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบแปดจบไปนะครับซึ่งในตอนนั้นเราได้เห็นถึง ชีวิตของดาวิดความก้าวหน้าในสายงานพูดกันง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับว่าดาวิดเริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับไม่เพียงแต่เป็นผู้ที่รับการทรงเลือกจากนิรันดร์กาลให้เป็นต้นตระกูลของบรรดากษัตริย์ในสายของพระเมสสิยาแล้วนะครับเห็นภาพของการทรงจัดเตรียมของพระเจ้าในชีวิตให้ท่านได้รับผิดชอบราชกิจต่างๆในพระราชวังด้วยนะครับซึ่งดาวิดเนี่ยเคยเป็นเด็กเลี้ยงแกะมาก่อน และท่านมีจิตใจที่อ่อนโยนนิ่มนวลนะครับเป็นหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักของผู้เลี้ยงที่ดี เหมาะอย่างยิ่งนะครับที่จะเป็นคือเป็นคุณสมบัติที่ดีของกษัตริย์เหมาะอย่างยิ่งที่จะเป็นกษัตริย์ปกครองได้ถ้ามีบุคลิกแบบนี้ ดาวิดท่านได้เรียนรู้ความรับผิดชอบความกล้าหาญในการเผชิญสิ่งเลวร้ายและฆ่าสัตว์ร้ายที่มารังควานฝูงแกะของบิดาท่าน และนอกจากนี้ท่านยังเรียนรู้ในการเล่นพิณเป็นความชำนาญที่ช่วยให้ท่านได้เข้าใจความสวยงามความงดงามของชีวิตและช่วยให้ท่านสามารถแต่งเพลงสดุดีที่เร้าใจหนุนใจและเชิดชูพระเจ้าและฉลองความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ดาวิดได้ถูกนำตัวให้มาอยู่ในราชวังของกษัตริย์ซาอูลในฐานะนักดีดพิณที่คอยเล้าโลมใจ กษัตริย์ซาอูลและมาอยู่ในฐานะนักรบเพื่อท่านจะเรียนรู้จักศิลปะของการดำเนินกิจการบ้านเมืองต่างๆถึงแม้ว่าเมื่อตอนที่ท่านถูกเจิมนั้นท่านยังอาจจะพูดได้ว่าไม่ประสีประสากับสิ่งใดเลยก็ตามนะครับแต่ท่านก็ได้รับการฝึกฝนได้รับการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเสด็จขึ้นครองราชย์ซึ่งในจากการศึกษานั้นใช้เวลาร่วมกันราวสิบห้าปีเลยทีเดียวนะครับแต่การเรียนรู้ของกษัตริย์ดาวิดนั้น หลายครั้งบทเรียนมาในรูปแบบของความทุกข์ใจไม่ค่อยน่าชื่นชมยินดีสักเท่าใดนัก จากการที่ดาวิดเริ่มมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักกันในท่ามกลางประชาชนชาวอิสราเอลนั้น ทำให้ความสัมพันธ์ของดาวิดกับซาอูลเริ่มเสื่อมถอยลงไปมากเพราะว่ากษัตริย์เริ่มมีความอิจฉาริษยาดาวิดอย่างบ้าคลั่ง อิจฉานักรบคนใหม่ของอิสราเอลผู้นี้อิจฉาผู้ที่อาจจะมาแย่งบัลลังก์ของกษัตริย์ก็ได้ คุณผู้ฟังครับวันนี้เราจะมาศึกษากันต่อเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าเหตุการณ์คืบหน้าจะเป็นไปอย่างไรผมจะขอนำพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่พูดถึงเรื่องนี้นะครับมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันนะครับอยู่ในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบเก้าผมจะอ่านตั้งแต่ข้อหนึ่งเรื่อยไปจนจบบทในข้อที่ยี่สิบสี่นะครับหนึ่งซามูเอลบทที่สิบเก้าข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบสี่ มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ โยนาธานทรงขอร้องเพื่อดาวิด ซาอูลตรัสกับโยนาธานราชบุตรและกับบรรดาข้าราชการทั้งหมดของพระองค์ให้ฆ่าดาวิดเสีย แต่โยนาธานราชบุตรของซาอูลพอพระทัยในดาวิดมาก และโยนาธานตรัสกับดาวิดว่า ซาอูลเสด็จพ่อของฉันหาช่องจะฆ่าท่าน เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เช้าขอจงระวังให้ดีจงอยู่ในที่ลับซ่อนตัวไว้ และฉันจะออกไปยืนอยู่ข้างๆเสด็จพ่อในทุ่งนาที่ท่านอยู่ และฉันจะทูลเสด็จพ่อด้วยเรื่องของท่าน ถ้าฉันรู้เรื่องอะไรจะบอกให้ท่านทราบ โยนาธานทรงกล่าวชมดาวิดต่อซาอูลราชบิดาทูลว่า ขอพระราชาอย่าทรงทำบาปต่อดาวิดผู้รับใช้ของพระองค์เลยเพราะดาวิดไม่ได้ทำบาปต่อฝ่าพระบาทและการงานของเขาเพื่อฝ่าพระบาทก็ดียิ่งนัก เพราะเขาเสี่ยงชีวิตของตนและฆ่าคนฟิลิสเตียนั้น และพระยาเวห์ประทานชัยชนะที่ยิ่งใหญ่สู่อิสราเอลทั้งปวง ฝ่าพระบาททรงเห็นแล้วและทรงชื่นชมยินดี แต่ทำไมฝ่าพระบาทจะทรงทำบาปต่อโลหิตที่ไร้ความผิดโดยฆ่าดาวิดเสียอย่างไร้สาเหตุ ซาอูลก็ทรงฟังเสียงของโยนาธาน และซาอูลปฏิญาณว่า พระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด ดาวิดจะไม่ถูกฆ่า และโยนาธานก็ทรงเรียกดาวิดทรงเล่าถ้อยคำเหล่านี้ทั้งหมดให้เขาฟังทรงนำดาวิดเข้าเฝ้าซาอูลและดาวิดได้อยู่กับซาอูลอย่างแต่ก่อน มีคาลช่วยดาวิดหนีจากซาอูล สงครามเกิดขึ้นอีก ดาวิดก็ออกไปต่อสู้กับพวกฟิลิสเตียและฆ่าฟันพวกเขาจำนวนมาก พวกเขาจึงหนีไปเสียจากดาวิด ต่อมาวิญญาณชั่วจากพระยาเวห์ก็มาเหนือซาอูล เมื่อพระองค์ประทับในนิเวศของพระองค์ทรงมีหอกในพระหัตถ์และดาวิดกำลังดีดพิณถวายและซาอูลทรงพยายามพุ่งหอกหมายปักดาวิดให้ติดฝาผนังแต่เขาก็หลบหนีซาอูลไป ซาอูลจึงทรงพุ่งหอกติดผนังและดาวิดก็หลบหนีรอดไปได้ในคืนนั้น ซาอูลทรงใช้ผู้สื่อสารไปที่บ้านของดาวิดเพื่อเฝ้าดูเขาและเพื่อจะฆ่าเขาเสียในเวลาเช้า แต่มีคาลภรรยาของดาวิดบอกให้ดาวิดรู้ว่า ถ้าคืนนี้เธอไม่หนีเอาตัวรอดพรุ่งนี้เธอจะถูกฆ่าตาย มีคาลจึงหย่อนดาวิดลงทางหน้าต่างและเขาก็หนีรอดไป มีคาลเอารูปเคารพมาวางไว้บนเตียงนอนและวางหมอนขนแพะไว้ที่ศีรษะเอาผ้าห่มคลุมไว้ เมื่อซาอูลส่งพวกผู้สื่อสารไปจับดาวิดมีคาลตอบว่าเขาไม่สบาย แล้วซาอูลส่งพวกสื่อสารนั้นไปดูดาวิดบัญชาว่าจงนำเข้ามาหาเราทั้งเตียงเพื่อเราจะได้ฆ่าเขาเสีย เมื่อพวกผู้สื่อสารเข้ามานี่แน่รูปเคารพก็อยู่ในเตียงพร้อมกับหมอนขนแพะอยู่ที่ศีรษะ ซาอูลรับสั่งถามมีคาลว่าทำไมเจ้าจึงหลอกลวงข้าอย่างนี้และปล่อยศัตรูของข้าไปเสียเขาจึงหนีไป และมีคาลทูลตอบซาอูลว่าเขาพูดกับหม่อมฉันว่าปล่อยฉันไปจะให้ฉันฆ่าเธอทำไมเล่า ดาวิดก็หนีรอดไปเขามาหาซามูเอลที่เมืองรามาและเล่าทุกสิ่งที่ซาอูลได้ทรงทำต่อเขาให้ซามูเอลฟังเขาและซามูเอลก็ไปอยู่ที่นาโยธมีคนไปทูลซาอูลว่าดูเถิดดาวิดอยู่ที่นาโยธในเมืองรามา ซาอูลก็ทรงส่งพวกผู้สื่อสารไปจับดาวิด และเมื่อเขาเห็นหมู่ผู้เผยพระวจนะกำลังเผยพระวจนะอยู่และซามูเอลยืนเป็นหัวหน้าพวกเขา พระวิญญาณของพระเจ้าก็สวมทับพวกผู้สื่อสารของซาอูลและพวกเขาก็เผยพระวจนะด้วย เมื่อมีคนไปทูลซาอูลพระองค์ก็ส่งพวกผู้สื่อสารอื่นไป และคนเหล่านั้นก็เผยพระวจนะด้วย ซาอูลทรงส่งพวกผู้สื่อสารไปอีกครั้งที่สามพวกเขาก็เผยพระวจนะด้วย ซาอูลก็เสด็จไปที่รามาเองมาถึงบ่อน้ำใหญ่ในเมืองเสคูและรับสั่งถามว่าซามูเอลกับดาวิดอยู่ที่ไหนมีคนทูลว่าดูเถิดพวกเขาทั้งสองอยู่ที่นาโยธในเมืองรามา พระองค์จึงเสด็จไปที่นั่นอย่างนาโยธในเมืองรามา และพระวิญญาณของพระเจ้าเสด็จมาเหนือพระองค์ด้วย ทรงดำเนินเรื่อยไปและทรงเผยพระวจนะจนเสด็จถึงนาโยธที่เมืองรามา พระองค์ทรงถอดฉลองพระองค์ออกและก็ทรงเผยพระวจนะด้วยต่อหน้าซามูเอลและบรรทมเปลือยกายอยู่ตลอดวันนั้นและตลอดคืนนั้นดังนั้นพวกเขาจึงพูดกันว่าซาอูลอยู่ในจำพวกผู้เผยพระวจนะด้วยหรือ คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำ บทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน มาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันนะครับซึ่งมีใจความว่า ตอนนี้เราเห็นได้ชัดเจนแล้วว่ากษัตริย์ซาอูลทรงเกลียดดาวิดมาก ซาอูลทรงมีพระประสงค์ที่จะฆ่าดาวิดโดยไม่คำนึงถึงสิ่งต่างๆที่ดาวิดเคยทำเพื่อพระองค์เลย โดยในพระธรรมตอนนี้ทรงพยายามจะฆ่าดาวิดถึงแปดครั้ง และแม้ว่าคำว่าวิญญาณชั่วจากพระเจ้าจะฟังดูเป็นเรื่องแปลกสำหรับเรา แต่คำแปลเวอร์ชั่นอื่นๆนั้นก็อาจจะช่วยให้เราเข้าใจได้ดีขึ้นก็เป็นได้นั่นก็คือมันอาจจะเป็นอารมณ์ร้ายที่คอยทรมานซาอูลหรือเป็นวิญญาณที่คอยทำร้ายรบกวนพระองค์หรือเป็นอารมณ์ขุ่นเคืองที่มาจากพระเจ้าก็เป็นได้ แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าคนอื่นในครอบครัวของกษัตริย์ซาอูลนั้นกลับจงรักภักดีและคอยช่วยเหลือดาวิดทั้งโยนาธานและมีคาลพวกเขาช่วยเหลือดาวิดอยู่ตลอดเวลา จากนั้นดาวิดจึงหนีไปหาซามูเอลที่เมืองรามา ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการลี้ภัยที่นานถึงสิบปีของดาวิด การไปหาเพื่อนที่คุณไว้ใจเมื่อคุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้าย จึงถือได้ว่าเป็นเรื่องฉลาดที่คุณควรจะกระทำ เมื่อเรามีปัญหาเรามักจะไปหาเพื่อนบางคนโดยอัตโนมัติ ใครคือเพื่อนคนนั้นที่คุณจะไปหาเสมอเมื่อเกิดปัญหาขึ้น ความช่วยเหลือจากพระเจ้าบางครั้งก็มาด้วยวิธีการที่พิเศษ เมื่อซาอูลสั่งพวกผู้สื่อสารให้ไปจับดาวิดถึงสามครั้งสามครา และในครั้งที่สี่พระองค์ทรงเสด็จไปด้วยพระองค์เองแต่แทนที่จะทรงจับดาวิด พระองค์กลับทรงเผยพระวจนะแทนจนมีคำกล่าวบอกว่าซาอูลนั้นก็เป็นหนึ่งในพวกผู้เผยพระวจนะ คุณผู้ฟังครับเรื่องราวต่างๆที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะช่วยคนของพระเจ้าผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรหรือผู้รับใช้ของพระองค์นั้นมีวิธีการมากมายเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้และเกินกว่าที่เราจะวางแผนอะไรรองรับไว้ได้ดังนั้นขอให้บทเรียนในการช่วยกู้ของพระเจ้าที่มีต่อดาวิดในสถานการณ์นี้เป็นบทเรียนสำหรับเราแม้ว่าเราจะพบกับปัญหาพบกับความเกลียดชังจากผู้คนใกล้ชิดผู้ที่เราเคารพนับถืออย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถหยุดยั้งเราในการที่จะปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าและไม่สามารถจะหยุดยั้งเราให้ติดตามพระเจ้าได้เพราะพระเจ้าจะทรงช่วยกู้เราอย่างแน่นอนขอบคุณพระเจ้านะครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่านสวัสดีครับ
พระคริสต์เป็นเจ้าชีวิตของข้า ทรงเป็นสง่าราศี อย่าให้ข้าลืมเรื่องมงกุฎนา โปรดนำไปถึงกางเขน อย่าให้ข้าลืมเกเส มาเน อย่าให้ข้าลืมความทรมาน อย่าให้ข้าลืมความรักอ่อนหวาน โปรดนำไปถึงกางเขน พระคริสต์เป็นเจ้าชีวิตของข้า ทรงเป็นสง่าราศี อย่าให้ข้าลืมเรื่องมงกุฎา โปรดนำไปถึงกางเขน อย่าให้ข้าลืมเกเส มาเน อย่าให้ข้าลืมความทรมาน อย่าให้ข้าลืมความรักอ่อนหวาน โปรดนำไปถึงกางเขน อย่าให้ข้าลืมเกเส มาเน อย่าให้ข้าลืมความทรมาน อย่าให้ข้าลืมความรักอ่อนหวาน โปรดนำไปถึงกางเขน โปรดนำไปถึงกางเขน